ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอร์สสุดยอดเทคนิคการบริหารเวลาในโลกออนไลน์ที่วุ่นวายแล้วก็สับสนนะครับ พวกเรารู้ไหมครับว่าเวลาก็คือชีวิตของเราหมดแล้วหมดเลยเงินนะครับ หมดแล้วยังหาใหม่ได้ แต่เวลาหมดแล้วหมดเลยก็บอกสายน้ำไม่เคยคอยท่า กาลเวลาไม่เคยคอยใคร พวกเรารู้ไหมครับ คนรุ่นใหม่นะครับ มีชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ที่วุ่นวายสับสนนะครับ ไม่ตรงเวลานัดแล้วไม่เป็นนัดนะครับ เรียกว่าทำงานไปเรื่อยเปื่อยนะครับ และส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีสมาธิ ไม่จดจ่อ ไม่ต่อเนื่อง ไม่สามารถที่จะเรียกว่าทำงานที่สำคัญและจัดลำดับได้ ทำให้เป็นไงฮะ วุ่นวายสับสนผลงานไม่ออกมาเป็นไปตามที่นัดหมายและตกลงกันไว้ นี่แหละครับ คือหลักสูตรที่คิดค้นแล้วก็สัมมนาให้กับองค์กรชั้นนำในระดับประเทศมามากมายนะครับ และก็กลายเป็นโปรแกรม coaching ที่เรียกว่าโปรแกรม High Performance Programming นะครับ เรียกว่าโปรแกรม coaching การสร้างผลลัพธ์สูงสุด หรือเทคโนโลยีในการบริหารเวลาขั้นเทพ ที่ผมได้มีโอกาสนะฮะ coaching ให้กับผู้บริหารเจ้าของกิจการและองค์กรชั้นนำต่างๆ ระดับประเทศมากมายนะครับ ผมหวังว่าจะได้มีโอกาสนะครับไปพบปะพูดคุยทำ training แล้วก็จัดการ coaching ให้กับผู้บริหารและก็หัวหน้างานในองค์กรของท่านด้วยนะครับ ลองมาดูสิครับว่าคอร์สนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้าง และมีเนื้อหาอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่าสุดยอดนะฮะเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพในโลกออนไลน์ที่ชีวิตเนี่ยวุ่นวายและก็สับสนเหลือเกินนะฮะทำอย่างไรนะฮะซึ่งในนี้ฮะก็จะมีผู้ที่ได้เห็นหนังสือที่ผมเขียน แล้วก็ได้มาสัมผัสการสัมมนาผมแล้วก็ได้เขียนคำนิยมต่างๆ มากมาย ลองฟังลองติดตามในตอนต่อไปดูนะฮะลองมาดูครับว่าหยุดทบทวนเวลาและชีวิตของคุณ คุณเคยตั้งคำถามไหมครับว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราทำไมคนบางคนเขาก็ใช้เวลาน้อยนะแต่สร้างผลผลิตมาก เขาทำได้ยังไง ในโลกที่เรียกว่าดิจิตอลนะฮะหรือมีออนไลน์ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรุนแรงเนี่ยทำไมคนถึงประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมาก เพราะเขาใช้อะไรเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ เราจะมาเรียนรู้นะฮะแล้วก็ฝึกการวิเคราะห์กิจกรรมครับ เราจะต้องจับกิจกรรมที่มีค่าสูง กิจกรรม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำอย่างไร วิเคราะห์อย่างไร อะไรเป็นหินก้อนใหญ่สำหรับคุณ อะไรเป็นหินก้อนเล็ก ทำไมครับที่มีคำกล่าวที่บอกว่าศัตรูของสิ่งที่สำคัญที่สุด คือบรรดาสิ่งสำคัญทั้งหลายที่เราแยกแยะไม่ออกนะ และเราชอบทำตามความคุ้นชินของเรา เป็นไงฮะ เราก็ไปจมปักอยู่กับกิจกรรมนั้น ซึ่งไม่ก่อให้เกิดผลผลิต และเป็นนิสัยที่พาให้เราเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ไร้สาระ ไม่ว่าจะเล่นเฟซเล่นไลน์นะ ดู YouTube ดูซีรีส์ ดูนั่นดูนี่ แต่ไม่มีผลลัพธ์ ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วฟุ้งซ่านนะครับไม่มีสมาธิและมีสิ่งยั่วยุเยอะเหลือเกินทำให้เขาไม่สามารถสร้างผลงาน สร้างยอดขาย สร้างผลผลิตได้ตามที่องค์กรกำหนด และเมื่อทำไม่ได้ทนประเมินก็ลาออกทำให้ชีวิตเขาเนี่ยนะฮะต้องไปเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา ผมเคยเจอคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่ไม่ตรงต่อเวลาและทำงานเนี่ยเปลี่ยนงานไปเรื่อยครับอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับเขาบอกเปลี่ยนงานมา ห้าสิบ บริษัทแล้ว <laughs> โอ้โหคุณคิดดูนะครับ ถ้าคุณไม่อยู่ที่ไหนอย่างต่อเนื่องเนี่ยคุณจะไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะทำให้เสียเวลาทั้งนายจ้างเองก็เสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย คุณเองก็เสียเวลาในชีวิตด้วย ถัดมาครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเร็วกว่า ด้วยเวลาที่น้อยกว่าเนี่ยโดยการใช้กฎแห่งความได้เปรียบ เก้า วิธีเนี่ยทำอย่างไรนะฮะซึ่งมันมีวิธีการต่างๆ ดังต่อไปนี้นะฮะก็คือ หนึ่ง ใช้ความรู้ของผู้อื่นครับ คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น คนทั่วไปเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเอง แล้วคนโง่ไม่เรียนรู้อะไรเลย ถ้าวันนี้คุณเรียนรู้หลักสูตรคอร์สออนไลน์การบริหารเวลาเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณประหยัดเวลาในชีวิตคุณ เพราะเราจะบอกกุญแจและเคล็ดลับในการที่คุณจะประหยัดเวลาขั้นเทพเลยทีเดียวนะครับ วิธีที่สองครับ การใช้เงินของผู้อื่น แทนที่เราจะต้องเก็บสะสมเงิน เราก็อาจจะต้องใช้วิธีกู้หรือขอทุนนะครับ หรือไปอะไรฮะระดมในตลาดหลักทรัพย์เห็นไหมฮะงั้นคนฉลาดเขาจะไม่ต้องมานั่งมัวเก็บเงินแล้วฮะแต่เขาสามารถใช้เงินต่อเงินได้ ถัดมาครับ ใช้พลังงานของผู้อื่น แทนที่จะทำเองนะครับ เราสามารถจัดจ้างและหาคนเก่งๆมาทำแทนเราได้ ใช้ชื่อเสียงของผู้อื่นครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้แบรนด์ของเขามาเป็นเราเป็น dealer ของเขาก็จะประสบความสำเร็จเร็วกว่า ใช้สายสัมพันธ์ของผู้อื่นเห็นไหมอาศัย connection แนะนำบอกต่อไป ใช้แนวคิดของผู้อื่นครับ หลายคนเจอปัญหามาอยู่แล้ว แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาอยู่ในหนังสือบางเล่ม อยู่ในสัมมนาบางแห่ง อยู่ในคอร์สบางคอร์ส แทนที่เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้จากเขาเลยครับ เร็วกว่านะครับ ถัดมาครับ ใช้ความสำเร็จของผู้อื่นครับ แทนที่เราจะมาเรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานนะทำไมเราไม่ถอดแบบ เดี๋ยวนี้ใครเก่งการตลาดออนไลน์ เราก็ไปเรียนรู้จากเขานะฮะ ซื้อหนังสือของเขา แล้วก็ดูซิว่าเขาทำยังไง เขาคิดยังไงนะ มันง่ายมากเลยฮะ มันมีเว็บไซต์อยู่ มันมี ไลน์ แอดอยู่ มันมี YouTube มันมี Instagram มันมีเขาเรียกว่าเว็บไซต์ เข้าไปดูเลยครับ ถัดมาครับ ใช้ความล้มเหลวของผู้อื่น เพื่อเป็นเรียกว่าสติเตือนอนุสรณ์เตือนใจว่าอย่าไปทำซ้ำ และก็การใช้เวลาของผู้อื่นทำงานแทนเรา เห็นไหมครับ เราก็ต้องมอบหมายกระจายงานนะเราทำสิ่งที่มีค่าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มอบหมายกระจายงานให้คนอื่นทำ นี่แหละครับ คือการบริหารเวลาขั้นเทพ ต่อมาครับ เราจะมาประหยัดเวลาของคุณนะ ด้วยการใช้วิธีที่มันเรียบง่ายแต่ได้ผลกว่า เรียกว่าการใช้คำถามของ Osborne Checklist ว่า เอ๊ะ มันมีการเปลี่ยนวิธีการใหม่ได้ไหมนะ หรือลองรื้อระบบใหม่นะ หรือลองยืดหยุ่นใหม่นะฮะ ลองจัดโครงสร้างใหม่ ลองจัดองค์กรใหม่นะครับ ลองประเมินสถานการณ์ใหม่ ลองคิดทบทวนใหม่ หรือลองคิดสร้างสรรค์ใหม่นะครับ ถัดมาครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าผลการวิจัยที่บอกว่าคุณสมบัติที่ สำคัญต่อความสำเร็จมีอะไรบ้างนะก็คือการมีความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญ และก็ทำงานให้เสร็จเร็วแล้วก็ดีนะฮะถัดมาครับเราจะมาเรียนรู้ถึงตารางในการบริหารเวลาที่บอกว่าสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับเราต้องจับกิจกรรมที่มีค่าสูงและก็สำคัญที่สุดก็คือการเน้นไปที่พื้นที่ที่สองนั่นเองนะครับถัดมานะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องการบริหารเวลาด้วยเป้าหมายสามขั้นตอนครับก็คือการระบุเป้าหมายการระบุวิธีการและก็การระบุเวลาครับซึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จรวดเร็วกว่าที่คุณเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ครับ